ที่ข่าวได้ยินมาก็คืออกหักกับจาขอบคืออะไรอ่ะไอที่น้าศิลาโพสต์ลงทวิตนั่นก็คือปั่นเหรอ
จาจ้าเองมานี่สิ
ที่รัก
เอาอีกแล้วต่อบทเหรอ
รักก็มา
โอ้ my god
ที่รัก เร็วเปิดตัวหน่อยเร็วลูก
จาจ้านาเรียก
ไหนอะ
นู่น
อ๋ออ๋อ
เก้าอี้
ครับนี่ครับ
จ๋า
หนู
คะ
หวังว่าวันนี้คงสนุกนะ
อันนี้คือพามาเที่ยวใช่ไหม
ใช่วันนี้มาเล่นด้วยไงก็บอกแล้วว่าจะมาเล่นด้วย แต่ว่าอันนั้นวันนั้นอ่ะ จริง ๆ พี่ขอโทษจริงๆนะพี่รู้สึกผิดจริง
ไม่เป็นไรหนูโอเค
ๆขอบคุณมากเป็นเด็กดีอย่างนี้เป็นนานๆนะไอ้หนูนะ
ครับแล้วถ้าหนูกอดหนูจะโดนแฟนน้าต่อยไว้
อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
แน่นะ
ไม่มีไม่มี คิดมากรู้ปะเนี่ย พี่ขอโทษด้วยจริงๆพี่ไม่รู้ว่าเราแบบเซนซิทีฟวันนั้นเข้าใจใช่ไหม
ครับเข้าใจฮะ
ได้แล้วพี่จำไว้แล้วแหละว่าตอนเนี้ยคือพี่เล่นอะไรกับเองแบบอย่างนั้นไม่ได้
ขอบคุณ
พี่ก็เลย
นะคะขอบคุณ
เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวพาไปเล่นอย่างอื่นแล้วกันนะ
ขอบคุณทุกคน
ได้ครับ
โอเค
น้าอยากมีหลานเป็นเป็ดไหมกับก้าเป็ดอาบน้ำในคลอง
โอเค หลานกูเป็นร้อยเลยพอแล้วมั้ง
โอเคฮะ
โอเคได้เลย ไว้เจอกันไว้เจอกัน ขอบคุณมากนะวันนี้
ครับครับ
ครับ คุณ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปพักแล้ว วันนี้ผม
โอเคครับ
ไหนๆมันก็พังแล้วเดี๋ยวผมพักเลยดีกว่า
ไหนๆก็พัง
ครับ ถ้าน้าต้องการบริการจากนักข่าวอีกก็เรียกได้ตลอดเลยนะครับ
ได้เลยครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะ
ครับครับ เดี๋ยวผมไปพักแล้วคุณ ขอโทษที่รบกวนนานนะคุณ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปตรงนี้เลยผมไม่ไหวแล้วผมพักดีกว่าโชคดีจ้าจ้า
โชคดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณมากไอ้เผา
ครับพี่
เวลาดูอะเรียกมาดูอะเรียนรู้ซะนะ
หลานนายเยอะมากก็แก่หลานเลยใช่เหรอ
อะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมามันก็ไม่มีความหมายแล้วไงคือถ้าจ้าจะเลือกขอบผมก็ไม่ได้อะไรหรือว่าไม่ได้เลือกขอบ
อย่าเพิ่งมาคุยกันอยู่
ไปแล้วครับโชคดีครับทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้ขอบคุณมากครับโชคดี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 ครับทุกคนโชคดีโชคดีครับไปแล้วคุณบ๊ายบายให้พัก
โอ้
คอมพังไปแล้ว
ชิต
จุ๊บจุ๊บไปแล้วนะ ถ้าเธอโอเคอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกัน โอเค แล้วตอนเนี้ยผมแบบ โสดมากเลยคุณ ถ้าคุณโอเคนะ ไปเลยนะอ่าฮะฮะเดี๋ยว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 
จ้าควรพินิจให้ดี
ขอบคุณมากครับทุกคนโชคดีครับ
เยอะแยะไปหมดเลยปวดหัว
เอานะเอานะเอานะ อย่างน้อยเองก็ได้สู้เว้ย
ครับ
เออสู้สุดท้ายนะเองจะแพ้ เองก็กลับมาอยู่จุดเดิมเองชนะ ถ้าเองทำได้เองก็มีความสุข
ครับ
มีแต่ได้กับ win กับ win เว้ย ถึงไม่ win เองก็กลับมาอยู่จุดเดิมมันก็ไม่มีอะไร
มันก็ไม่มีอะไรเสีย
ถูกต้อง
ครับผม
โอเค อย่าลืมมีหลานให้พี่อุ้มเร็วๆนะ
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไงน้องรัก
ผัดเดียว
เป็นไร
มัน
แม่นี้มีบุญคุณ
มันเยอะแยะไปหมดรู้ปวดหัววางเลยตัวนี้
เจอกันจ้า
เจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ
มีลูกชื่ออะไรนะถ้ามีลูกชื่ออะไรนะ
ว่าอะไรเอาดูไม่มี
เอาแล้วพ่อคือใครอ่ะ
ฮะ
อ้าวก็มึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่มึงเหรอ
ป๊า
เห็นไหมเอาแล้วเห็นไหมเนี่ยมันเห็นเห็นกันอยู่ไอ้เผามึงไข่ไปเยอะไอ้เหี้ย
โทรหาของเบ้งแป๊บนึง
ยืนอยู่ตรงนู้นนะ
เดี๋ยวไปหามันแป๊บนึง
เจอกันนะเจอไวนะ
เอ้ยไม่
หาที่มิดชิดรู้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวใส่เอวลอย
แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่พี่จะมีหนอนน่ะ
พี่ไม่มีพี่ไม่มีพี่ไม่มีแล้วพี่พี่เป็นหมัน
อ้าว แล้วถ้าพี่ขาไก่เขาอยากมีอ่ะ
เดี๋ยวไปรับมาเลี้ยงบ้านเด็กกำพร้าเยอะแยะ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เหลืองมา
ไอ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 ของเบ้ง ไอจ้าอยากมีลูก
ไม่อยากมั่วเลยอย่าด้วย
หายไปของเบ้งปะ
ได้ยิน
สมอนอยู่ว่างไหมคะ
เอาเลยครับ เอาเลยไปส่งที่ร้านได้เลย
ได้เลยครับ
หกร้อยแก้วนะครับ
ได้ครับ
เปลี่ยนเราเราเปลี่ยนที่คุยไหม
ตรงนี้แหละ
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 ถามหน่อยเรื่องจ้าจ้ากับจาขอบนี่ยังไงหรอ
ฮะ
ตอนพี่หายไปพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
คืออะไรนะ
เรื่องจ้าจ้ากับจาขอบอ่ะยังไงหรอพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะ ตั้งแต่พี่คุยกับจ้ามาตั้งแต่เมืองเปิดอ่ะตอนนี้พี่เพิ่งกลับมาพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะพี่หายไปเดือนนึง
ชาวบ้านสามชาวบ้านสี่นอนลง
พี่ได้ข่าวมาว่าจาจ้าอกหักกับจาคอป แล้วก็ พี่ที่พี่หายไปพี่ก็เข้ามาบ้างที่ได้ยินข่าวจาคอปจาคอปที่สอนอมันล้อกันนะ เออแล้วเห็นน้าโพสต์ว่า เออจาจ้าชอบจาคอปอีกคือสรุปเรื่องมันเป็นยังไงอะ
ผมหน่อยดิ
คือความสัมพันธ์ของเรามันเหลือยังไงบ้างตอนนี้
โอเค
คือช่วงพี่หายไปก็คือ ไม่ไม่คุยกันแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปคุยกับจาคอบเหรอ พี่หายไปนานเหรอ ฮัลโหล ผมหูดับปะเนี่ย
ได้ยินผมได้ยิน
อืม ไม่ตอบ มันก็คงชัดเจนแล้วแหละคุณธัญญา
เพิ่งให้เขาคิดก่อนให้เขาคิดก่อน
ไม่พี่คือ
คือ พี่พี่รู้พี่ไปแค่คนคุยพี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือไปห้ามหรืออะไรที่จะจ้าจะไปคุยกับคนอื่นนะ พี่พี่ไม่ได้อะไรพี่ถามตรงๆว่ามันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้น
คืออยู่ดีๆพี่ก็หายไปอะ
ใช่พี่ก็บอกไปแล้วว่าพี่ต้องเปลี่ยนเวรพี่อาจจะต้องเล่นรอบดึกเพราะว่ามันปัญหา โอ ซี น่ะ เออแล้วตอนนี้
ไม่แต่หนูไม่รู้ไง
พี่ก็เล่นไม่ได้อะ
พี่ไม่เคยบอกหนูตรงนี้ไง
แต่พี่ก็เข้ามาบ้างถูกไหม แต่พี่ก็ไม่ได้หายไปหมดนี่
สามชาติเข้ามาทีเงี้ยหรอ
อ้าวโอเค
สามชาติที่จังหวะมันมัน
อ่ะแล้วพี่ผิดตรงนั้นอ่ะ
ธัญญา
ก็เลยก็เลยไปคุยกับจาคอบเหรอ หรือยังไงเรื่องเรื่องสัมความสัมพันธ์จาคอบดีกว่าของพี่หายไปพี่พี่มันก็ตามนั้นแหละ ตามที่หนูตัดสินใจ
ไม่คือตอนเนี้ย มันก็เพื่อน
อ่ะพี่เข้าใจเพื่อนแต่เมื่อกี้พี่แอบหลอยมาเนี่ยเดินมาเดินหลัง เมื่อกี้พี่แอบมาเลยเลยพี่ทักหากล้วยหาอะไรเลยโหพี่ก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมกล้วยไม่มาสอนอสักทีมีอะไร อืมเป็นแค่เพื่อนกัน แล้วแต่ว่าที่ข่าวได้ยินมาก็คืออกหักกับจาขอบคืออะไรอ่ะ ไอ้ที่น้าศิลาโพสต์ลงทวิตนั่นก็คือปั่นเหรอ ไม่ใช่ความจริงหรอแต่นักข่าวมาหาพี่นะ เอาพี่ถามตรงๆคือความสัมพันธ์จ้ากับจาขอบยังไง จะไปกันต่อหรือยังไง ไอพี่รู้ว่าพี่หายไปเพราะ ปัญหาส่วนตัวแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ก็คือถ้าจ้าไม่ได้เลือกอะไร ไม่ได้จะคุยกับพี่ต่อก็ตามนั้นแหละ พี่ต้องการความชัดเจนอะตอนเนี้ย คือยังไงอะ
แล้วพี่เคยให้ความชัดเจนกับหนูด้วยเหรอ
พี่เคยให้ความชัดเจนกับหนูไหม เรื่องขุนหมื่นอะ ที่พี่บอกให้จ้าไปเคลียร์กับคุยโดยตรง
อันนั้นหนูหรือเปล่าที่เป็นคนที่ทำให้มันชัดเจน
อ่ะก็ถ้าก็ใช่ไงก็พี่ถึงบอกไงว่าเออถ้าพี่คุยกับหนูอยู่ แล้วถ้าขุนหมื่นเข้ามาคุยต่อแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องการทำงานถูกไหม
ก็ใช่ไง
พี่เลยให้หนูไปเคลียร์
ใช่ตอนนั้นหนูเคลียร์ให้พี่ไง ทุกอย่างหนูเคลียร์ให้พี่หมดแต่สุดท้ายแล้วพี่หายไป
อ่าแล้วสรุปว่า อ่ะแล้วสรุปตอนนั้นพี่กับหนูเป็นอะไรกัน อ่า แล้วตอนนั้นพี่กับหนูเป็นอะไรกัน เป็นแค่คนคุยถูกไหม
แล้วพี่เคยพูดกับหนูปะ
พูดว่า
พี่เคยพูดดีๆเลยหนูปะ
อืมพี่พูดไม่ดี
พี่เคยพูดให้หนูรู้สึกว่าพี่ชอบหนูปะ พี่เคยมีการกระทำอย่างนั้นปะ
อ๋อ
มันก็ไม่มีปะ
อ๋อ
แล้วหนูจะรู้ไหม
ไม่มี
หนูเป็นคนทำให้มันชัดเจนมาตลอด แต่วันหนึ่งพี่หายไป
อืม โอเค ก็ตามนั้นแหละมันเป็นความผิดของพี่เอง โอเคพี่เข้าใจละ
ใช่แล้วคือสรุปสรุปสองคนนี้เป็นอะไรกันเปล่าคะ
ก็ ก็ไม่มีอะไรครับผมก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานนะครับทำอะไรไม่ได้
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉัน
อ่ะลุกลุกลุก
ที
ลุกลุกลุก
อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร
โอ้ยลุก
พี่เวนหนูว่าเราต้องเชิญคุณหนุ่มกัญชงมาออกรายการโหนกระแสอีกรอบแล้วแหละ
จ้าไม่เป็นไรหรอกนะ เขาไม่ชัดเจนเราก็ทำให้ชัดเจนเด้ ตีหัวแล้วก็ลากเข้าบ้านปูเลยชัดเจนแน่นอน
ถูกที่แต่ผิดเวลาวาซาน
อันนี้ เดี๋ยว
เฮ้ยมันดัง
หนุ่มกัญชงไม่อยู่เก็บไว้เปิดตอนหนุ่มกัญชงมาโอ้
ไม่
ก็เห็นเมื่อกี้บอกโหนโหนจะสวยอะไรไหม
คือตอนนี้มันชัดเจนไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าความรู้สึกเราเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า
ก็เขาหายไปโดยที่ไม่บอกอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็ต้องหาความรู้สึกมันก็ไม่ใช่แล้ว
เขาหายไปตั้งเดือนนึงไม่ใช่หนึ่ง
เดือนนึงนี่ไม่น้อยนะนานนะเดือนนึง
หนึ่งเดือนนะนะ
เลย
แล้วอยู่ๆก็หายไปแล้วอยู่ๆก็จะกลับมาแบบนี้ไม่ได้
ใช่ไม่ใช่หายไปสามวันซะหน่อย
จะมาบอกว่าเป็นคนคุยไม่ได้ในเมื่อแบบอยู่ๆก็หายไปไม่แคร์ความรู้สึกเราเลย
ไม่ไม่มีใครแข็งแกร่งเหมือนพี่ธัญญาแล้วก็ฮาเดสนะเข้าใจอยู่
อย่าย้ำอย่าย้ำ
แม่
อย่าย้ำ
แม่หนูถ้าให้รอเป็นปีแม่หนูก็รอได้ครับถ้าเขาคนนั้นชื่อพาโบ
ไม่เกี่ยวนะคะ
พูดแล้วมันช้ำกินน้ำดีกว่า
คุณธัญญาเหมือนกันครับถ้าคนนั้นชื่อชอนอะ
ต่อให้เป็นปีก็รอได้
โอเค แม่ชอนม้ามาลุกได้แล้ว
แล้ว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 ขุนหมื่นนะขุนหมื่นนะยังไง
มาลุกได้แล้วมา โอ้ยขุนหมื่นเขาก็นุ่นอะ
ขุนหมื่นเขาไปเรื่อย
ไปเรื่อยคิดเหมือนผมเลยม้า
เขาจีบทุกคนแหละครับ
จีบ
เขาแบบเหมือน
ฉัน จีบจ้าจ้าแล้ววนไปจีบกะทิ
คือจีบผู้หญิงเหมือนว่านแหครับติดคนไหนก็เอาคนนั้น
ใช่
หวานหวานไว้ก่อนไงหวานไว้ก่อน
รักที่ดีคือรักป้าพาโบ
รักที่ดีคือรักพี่ขงเบ้งครับ แม่ป้า
อะไรนะ
ตั้งเพลงนี้อยู่ดีๆก็หาย รายไม่ตอบ
อุ้ยรายรอเรือ
ฮอตไม่ไหว
รายเลยเหรอรายเลยเหรอ
ถ้าลายเขียวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ใช่ใช่ใช่
อยู่ดีๆก็หายไม่รู้ทำไม
ใช่เหรอ
อ๋อไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ไงก็เลยร้องผิดร้องผิดเพลงร้องผิดไง
อ๋อ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อ๋อร้องแบบเลี่ยงลิขสิทธิ์
ถูกต้องครับร้องหลบลิขสิทธิ์ครับ
จริงๆถ้าร้องจริงๆนี่คือแบบ
อยู่ดีๆกับเบิร์ด
ฮะ
อยู่ดีๆก็บิน ไม่รู้ทำไม
อืม
เปิดเพลงติดเหลืองอ่ะดูทรง
อืมเกิดพึ่งห้องจ้าจ้า จ้าจ้า
ครับ
ทบทวนตัวเองดีๆว่าเรารู้สึกกับคนนี้อยู่ไหม
สอนดีๆนะสอนไม่ดีเข้าตัวเองนะ
ถามใจตัวเองอ่ะ โอ้ยไม่มันไม่เข้าฮาเดสหรอกก็บอกอยู่ว่าฮาเดสไม่ไม่ได้รัก ไม่ได้รักตัวเองรักคนอื่น
ใช่
ไม่คือถ้าถ้าคิดว่าแบบยังรู้สึกอยู่อ่ะ ก็ชัดเจนกับเขาก็ไปบอกเขา บางทีที่เขากลับมาหาก็แปลว่าเขาเขายังรู้สึกกับเราอยู่ แต่ว่าใช่ว่าเขาไม่ผิดนะการที่เขาหายไปโดยที่ไม่บอกเราอ่ะ เราก็ไม่ผิดด้วยที่เราจะเริ่มไม่มีความรู้สึกกับคนอื่น
รอมันท้อใจนะลูก
ใช่ บางทีเขาอาจจะแบบติดธุระจริงๆโดยที่แบบอาจจะไม่มีเวลาบอกขนาดนั้นก็ได้ เดท
ไม่ต้องเปิดเพลงบิวด้วยไหม
เอาน้ำองุ่นไปส่งอันนี้แล้ว
ส่งอะไรส่งอะไรเขาก็อยู่เนี่ย
ไอพีซ้อมมาแล้วไอพีเซิร์ฟซ้อมมาแล้ว
อะไร
น้ำองุ่นส่งเคฟเดี๋ยวพวกหนูไป
ในห้องพูดคุย ไม่มันอยู่ในรถป้าแล้วลูก
อ๋ออีงั้นเอียงวะป้าดอก
ไปคุณธัญญา
อย่า อย่าหาว่ามาสอน
ไปเลยครับ
มีคนรอรับแล้ว มีคนรอรับแล้ว
โอเคโอเคไปเร็วเดท
ใช่